สวัสดีครับ คุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ We Talk นะครับ by We Marketplace นะครับโอ้โหต้องบอกแบบนี้เลยนะครับว่าช่วงนี้เรื่องของวิกฤตไวรัสต่างๆนะครับทำให้หลายๆคนเนี่ยจะต้องไปอยู่ที่บ้านนะครับไม่ว่าจะเป็น work from home หรือว่าบางคนก็เลือกที่จะ work out from home เพื่อดูแลสุขภาพนะครับฉะนั้นครับวันนี้ We Talk ของเราก็ไม่พลาดที่จะมาอัปเดตเทรนด์เรื่องของการเทรนออนไลน์นะครับโดยมีผู้ฝึกสอนส่วนบุคคลมืออาชีพ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ให้ความสำคัญมากๆนะครับสำหรับการออกกำลังกายเพื่อมีสุขภาพดีที่ยั่งยืน ฉะนั้นครับวันนี้ We Talk ของเราก็อยู่กับอีกหนึ่งแขกรับเชิญพิเศษของเรานะครับที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของการ training ต่างๆ นี่แหละมาพูดคุยกันนะครับ ผมอยู่กับคุณวีรพงษ์พิริยสถิตนะครับ Fitness Service Department Leader จาก We Fitness Society สาขาเมเจอร์ปิ่นเกล้าครับ สวัสดีคร
สวัสัดีครับพี่เอสครับสวัสดีครับ
บ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับขออนุญาตเรียกคุณก๊อตเลยละกันนะครับโอ้โห
ครับผม ได้ครับผม
คุณก๊อตคุณก๊อตนะครับอ่ะไหนๆนะครับหลายๆคนอาจจะเห็นหน้าค่าตามาละนะครับ
ครับ
ไหนลองแนะนำหน่อยเล็กๆน้อยๆครับ
ก็อ่าชื่อก๊อตนะครับ Fitness Service Department นะครับจากสาขาเมเจอร์ปิ่นเกล้านะครับ
อืมจากสาขาเมเจอร์ปิ่นเกล้านะครับ บางคนที่ได้บอกไปเมื่อสักครู่ว่า แต่ก่อนก็เป็นเอ่อ personal trainer คนหนึ่งนี่แหละนะครับเขามีฉายาด้วยนะ
ครับผม
มีฉายาด้วยหลายคน
ใช่ครับใช่
หลายคนจะเรียกเขานะว่าเป็นคนแปลงร่าง หรือคนกลายร่าง
คนแปลงร่างดีกว่าครับ
แปลงร่างแปลงร่าง แปลงร่างนะครับอ่ะไหนๆก็มาพูดคุยแล้ว ขอให้เล่าถึงที่มาที่ไปหน่อยคำว่าคนแปลงร่างของเราเป็นยังไงบ้างครับคุณก๊อต
ครับก็อ่าเมื่อก่อนเนาะสมัยแบบอ่ามหาลัยหรือว่าแบบมัธยมเลยผมเป็นคนค่อนข้างผอมค่อนข้างตัวเล็กเนาะก็อ่าอยากมีหุ่นที่ดีขึ้นนะครับอยากมีสุขภาพที่ดีขึ้นก็เลยเปลี่ยนแปลงตัวเองครับก็เลยออกกำลังกายอ่าเล่นเวทพวกเนี้ยครับเพื่อให้ตัวเองรู้สึกว่าตัวใหญ่ขึ้นหรือว่าแบบน้ำหนักขึ้นกว่าเดิมครับผมก็
อืม ครับผม อืม ครับผม อืม
อ่าสังเกตได้ว่าเนี่ยตอนนี้แบบหุ่นเริ่มมาแล้วกล้ามแขนมาก็มีซิกแพคบ้างครับผม
อืมนะครับก็เป็น
ครับประมาณนี้
เป็นอีกหนึ่งคนที่ดูแลสุขภาพแหละนะครับไม่ไม่แปลกใจไม่แปลกใจว่าทำไมเขาถึงมีฉายาเป็นคนแปลงร่างเพราะเดี๋ยวเราจะมีรูปสมัยอดีตขึ้นที่ในคลิปด้วย
ใช่ครับ ได้ครับ <laughs>
ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องนะครับ อ่ะไหนๆก็มาพูดคุยกันแล้วนะครับ อย่างที่ได้บอกไปว่าช่วงนี้นะครับ fitness ของเราเองก็อยู่ในเกี่ยวกับการดำเนินงานตามมาตรการของรัฐเนาะนะครับ
ครับ ใช่ครับผม
มีหลายๆคนที่อยู่บ้าน work from home คุณก้อยก็
ครับ
work from home ด้วยใช่ไหมช่วงนี้
ตอนนี้ work from home เหมือนกันครับทำงานที่บ้านเลย
อืม อ่ะงั้นไหนๆแล้วนะครับ วันนี้มาเป็นแขกรับเชิญของทาง We Talk ก็มาพูดคุยกันหน่อยละกันนะครับสำหรับช่วงนี้แล้ว
ครับ
หลังจากที่มีการปฏิบัติตามนโยบายของภาครัฐแล้วเชื่อได้ว่าหลายๆคนนะครับรวมถึงคุณก๊อตด้วยผมด้วยนะครับก็มีการปรับตัวแหละนะครับเพื่อให้เท่าทันกับเรื่องของวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างคุณก๊อตเองล่ะมีการปรับตัวยังไงบ้างในช่วงนี้
ก็อย่างแรกเลยอะครับก็อ่าดูดูสถานการณ์เนาะเพราะว่า fitness ตอนเนี้ยปิดแล้ว
อืม คิดถึงคิดถึง fitness ไหมคิดถึงมากๆเลย
คิดถึงมากเลย <chuckles> อยากกลับไปทำงานครับผมแต่ว่าเอ่อไม่ต้องห่วงเลยทางเราอะครับมีการเขาเรียกว่า
<laughs> ครับผม อืม
train ออนไลน์ครับผมการสอนผ่าน
อ๋อ
ออนไลน์พวกเนี้ยครับเพื่อให้สมาชิกอะครับได้อ่ามีการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องครับ
ครับผม อืม
เพราะว่าเวลาปกติเนาะเรา train ที่คลับอย่างเงี้ยตอนนี้คลับไม่ได้เปิด fitness ไม่ได้เปิดอะครับก็ยัง
ครับ
train ได้ต่อเนื่องผ่านผ่านพวกผมเนี่ย personal trainer ต่อเนื่องเลย
ว้าวนะครับ
ครับผม
ถูกต้องแล้วนะครับวันนี้เรากำลังจะพูดถึงเรื่องของการ train ออนไลน์หรือว่าการฝึกสอนผ่านรูปแบบออนไลน์ใช่ไหม
ใช่ครับผม
นะครับสำหรับคนที่อาจจะเป็นสมาชิกของเราหรือว่าเป็นคนที่ใส่ใจเรื่องของสุขภาพที่ train อยู่แล้ว
ครับ
หรือคนที่แบบกำลังสนใจวันนี้เรามาคุยกันหน่อยดีไหมโอเคนะครับเอาล่ะงั้นเรื่องของการปรับตัวไปแล้วนะครับเชื่อได้ว่าตอนนี้หลายๆคน
ใช่
work from home แล้วนะครับแล้วเขามีการวางแผนยังไงบ้างเอาเป็นคุณก๊อตก่อนช่วงนี้
อ่า
วางแผนออกกำลังกายยังไงบ้างเวลาอยู่บ้าน
ผมอะครับ โชคดีนะครับที่ผมอะที่บ้านมีอุปกรณ์ออกกำลังกายผมก็เลยออกกำลังกายเองที่บ้าน
อ๋อ เช่นเช่นอะไรอุปกรณ์ออกกำลังกายบัตรออนมัสคาร่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ ไม่ใช่ <chuckles> อ่าดัมเบลบาร์เบลอะไรพวกเนี้ยครับผมมี
ไม่ใช่ อ่านะครับ
ค่อนข้างเยอะเลยก็เลยแบบได้เล่นเองที่บ้านเลยครับสบายเลย
อืมอืมอืม อ๋อก็คือได้ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของเราไปด้วย
ไม่มีทิ้งเลยครับ
ไม่มีทิ้งเลยไม่มีทิ้งเลยนะครับ
ใช่ <chuckles>
ไม่แปลกใจนี่แหละเจ้าของฉายาคนแปลงร่างนะครับงั้นถามแบบนี้หน่อยแล้วคนอื่นๆหรือว่าท่านสมาชิกของเราหรือว่าคนที่เรารู้จักเนาะเขามีการดูแลตนเองยังไงล่ะถ้าเกิดว่าที่บ้านแบบตอนนี้ก็ยังอยู่บ้าน work from home อยู่
ใช่ครับก็เอ่อที่รู้มาแล้วกันเนาะหลายๆคนก็มีการเขาเรียกว่าอะไรออกกำลังกายผ่านอ่าดูคลิปบ้างหรือว่าอ่า
ครับผม อืม
personal trainer ส่งโปรแกรมไปให้เล่นเองบ้างอะครับแต่ว่าที่สำคัญเลยอะครับหลายๆคนก็สนใจในเรื่องของการ
อ๋อ ครับ
train ออนไลน์อะครับผม
อา
ใช่คือออกกำลังกายรูปแบบผ่าน personal trainer เนี่ยแต่ว่าเปลี่ยนจากอยู่ในคลับมาเป็นผ่านวิดีโอคอลครับ
อืม แทนใช่ไหมครับเอ๊ะแสดงว่าแบบนี้พฤติกรรมหรือว่าคนที่เขาออกกำลังกายมันมันเปลี่ยนไหมคุณก๊อฟ
ใช่ เปลี่ยนค่อนข้างเยอะเลยครับเนื่องจากอ่าสถานการณ์ที่
ยังไงบ้าง
fitness ปิดชั่วคราวเนาะ
ครับผม
คนก็ต้องหาเขาเรียกว่าอะไรอะโควิดก็มาแบบใกล้ตัวแล้วสุขภาพนี่แบบ
อ่าวิกฤตไวรัสต่างๆสุขภาพยิ่งต้องดูแลเป็นพิเศษเลยเนาะช่วงนี้อืม
ใช่ ใช่เลยครับ ยิ่งแบบมองเป็นอันดับหนึ่งเลยผมว่าตอนเนี้ยสุขภาพต้องมาเป็นอันดับหนึ่งเพราะว่าเราเจ็บป่วยไม่ได้แล้วเพราะว่า
ครับ อืม เห็นด้วยเห็นด้วย
เหมือนโควิดมาแบบมาล้อมเราไปหมดแล้วครับก็เขาก็หาทางออกคือหลากหลายตอนเนี้ย
ครับผม อืม
ทางออนไลน์ครับผมเปิดคลิปดูหรือว่าบางคนมีประสบการณ์เองอยู่แล้วก็เล่นเองได้อยู่ที่บ้านครับ
อ๋อ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ที่มาที่ไปก็รู้แล้ว งั้นถามลึกกว่านี้เลยแล้วกัน ช่วงนี้มีแอบซุ่มซ้อมทำอะไรอยู่บ้างครับ เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลตนเองหรือว่าส่งต่อเรื่องสุขภาพดีให้กับคุณผู้ชมทางบ้านครับ
ก็อ่าหลักๆตอนนี้ครับผมก็มีออกกำลังกายเองนะแล้วก็
อืม
อ่าถ่ายคลิปที่ออกกำลังกายเนี่ย
อ๋อ
อ่าก็โพสต์ตามอ่าสื่อช่องทางต่างๆของผมเองแล้วก็
ครับผม
มีอ่าทำนะครับคอนเทนต์ออนไลน์ครับผม
ไปติดตามได้ที่ไหนบ้าง
ติดตามได้เลยครับ trainer dot pk ครับผม
แน่ แอบขายของ แอบขายของ
ทำทำกับน้องๆ personal trainer ครับให้ความรู้แบบหลากหลายครับผม
อ๋อ ครับผม เอ๊ะ แสดงว่าแบบนี้นอกเหนือจากการที่มีเรื่องของคลิปต่างๆ งั้นที่เห็นบอกว่ามี มี มีการ train ให้กับน้องๆใน ในสาขาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมก็อ่าน้องๆแต่ละคนครับก็จะมีการ train ออนไลน์เนาะแต่ว่าก่อนที่จะ train ได้ครับ
อืม
ก็ต้องผ่านการอบรมก่อน
อ๋อ
การฝึกเรื่องของมุมกล้องเรื่องของข้อจำกัดต่างๆที่เราควรทำหรือไม่ควรทำใช่ครับผม
อา อืม นี่น่าสนใจมากๆ แต่ว่าต้อง ต้องขอคิวสักอีกสัก อี พี หนึ่งได้ไหม
ได้ครับขอขออุบไปก่อนเดี๋ยวผมมามาคุยมาอธิบายแบบเจาะลึกเลยในอี
<laughs> อุบไว้ก่อน อุบไว้ก่อน ว้าว
พี หน้า
นะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ เคยได้ยินเหมือนกัน ซึ่งเชื่อได้ว่าคุณผู้ชมเองก็อาจจะเคยได้ยินนะว่า เทรนออนไลน์ผ่านแอป ผ่านแอป คำว่าแอปเนี่ยต้อง ต้องดาวน์โหลดอะไรยังไงไหมครับคุณก๊อต
แอปในที่เนี้ยครับก็คือเป็นสิ่งที่คนใช้ในชีวิตประจำวันกันอยู่แล้วครับก็คือ ไลน์
อ๋อ
อ่า Zoom
คือบางคนก็ประชุมผ่าน ไลน์ ผ่าน Zoom อะไรนี่แหละคือ
ใช่ครับ
train แบบนี้เลย
ใช่ครับ
แสดงว่าเราก็คุ้นชินอยู่แล้วนี่ video conference
ก็คือเล่นกันอยู่แล้ว
อ๋อ
<laughs> ใช่เป็นสิ่งที่เล่นอยู่แล้วครับ
นะครับ อืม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  แล้วแบบนี้การ train ที่ผ่านมาตอนนี้ก็เห็นบอกว่ามี มีหลายๆคนที่สนใจช่วยแชร์เรื่องของประสบการณ์การ train ออนไลน์หน่อยครับ สักเล็กน้อย
โอเคได้เลยครับพี่เอสก็คืออันนี้เล่าประสบการณ์ตัวเองเลยแล้วกันเนาะครับผมผมมีลูกลูกลูก
ได้ได้ได้
train นะครับที่ train ออนไลน์กับผมอะมาตั้งแต่โควิดรอบแรกแหละพอดีเผอิญเขาเขาย้ายบ้านเนาะคือระยะทางระยะทางมันไกลขึ้น
อืม อ๋อ ก็เลยไม่ได้มาออกกำลังกายที่คลับอย่างนี้เหรอแล้วยังไงบ้าง
ใช่แล้ว ประจวบเหมาะกับโควิดรอบแรกมา
ครับ
ก็เลยได้อบรมกับทางวีเนาะแล้วก็แบบได้ train ออนไลน์ก็เลย
อืม
แบบไปคุยกับเขาว่าเอ้ยผมมี train ออนไลน์นะลองลองสนใจไหม
อา แล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็
ผลลัพธ์
train มาเป็นปีครับจนปัจจุบันนี้ก็ยัง
โอ้โฮ
train อยู่ครับ
ก็คือแบบว่าติดหรือว่าชื่นชอบแบบนี้ไปเลยอืม
ใช่ ใช่ตอบโจทย์กับเขาไปเลย
อ๋อ
ใช่ไม่ว่าจะมาระลอกไหนเขาก็ยัง train ไปเรื่อย
ครับผม อันนี้ อันนี้แอบเห็นด้วยนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเองก็อย่างที่บอกนะว่าลดความเสี่ยงเลี่ยงการสัมผัสแต่ก็ไม่ลืมที่จะมีสุขภาพดี
ๆใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องของการ train นะครับ ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่า Personal Trainer เองเขาก็จะมีการฝึกเรื่องทักษะ skill ต่างๆเนาะ แต่ว่าอย่างที่คุณก๊อตได้บอกไปว่าเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลึกกันนะครับ สำหรับบางคนอาจจะมีคำถามนะ สามารถที่จะพิมพ์คำถามได้เลยว่า เฮ้ย train ออนไลน์มันเป็นรูปแบบไหนใช่ไหมครับ หรือว่ามีเทคนิคยังไงบ้างให้ train แล้วประสบความสำเร็จ หรือจะส่งกำลังใจให้กับคุณก๊อตหรือว่าน้องๆ Personal Trainer ผ่านการกดไลค์ กดแชร์ หรือว่าส่งเป็น ดาวได้ไหมครับ สักดวงดี
ได้ครับ
สักกี่ดวงดี
ขอขอสักร้อยดวง
ร้อยดวง ร้อยดวงนะแซวเล่นแซวเล่น
<laughs> ขอ มักน้อยมักน้อย
แซวเล่น อ่ะ ไหนๆก็พูดถึงเรื่องของการ train แบบออนไลน์ละ ช่วยพูดถึงรูปแบบเล็กๆน้อยๆหน่อยครับ ว่ามันเป็นลักษณะแบบไหน
ก็การ train ออนไลน์นะครับก็คือเหมือนเรา train ในคลับเลยแค่เปลี่ยนจากอ่าเราแบบตัวตัวเนาะแบบได้มีการ
อืม
touching แบบมีการจัดท่ากันจริงๆแต่เปลี่ยนมาผ่านวิดีโอก็คือสายตาครับของเทรนเนอร์เองอะครับก็เหมือนเหมือนแบบ
อืม
train ในคลับเลย
อ่า
เปลี่ยนแค่สายตาจริงๆมาเป็นแบบผ่านวิดีโอคอลเรื่องของการ correct form เรื่องของการจัด posture แล้วก็เรื่องของอ่าการ motivation ต่างๆคือเหมือนเหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ครับผม อืม
แค่คนละสถานที่
อ่า
อ่า
แล้วถามนิดนึงตอนนี้แบบมี มี มีผู้สนใจเยอะไหมครับ เรื่องของการ train ออนไลน์แบบเนี้ย
โหบอกเลยว่าสนใจเยอะมากพี่เอส
เยอะมากเลย
ใช่
<laughs> ยังไง ยังไงแบบเขาก็คือมาตามแล้วก็แบบมี มีแบบเห็นผลอย่างนี้เหรอ
ก็เอ่อมีคนมาศึกษาข้อมูลก่อนก็มี
อ๋อ
ใช่แบบมาถามว่าเอ้ยมันเป็นยังไงน้องนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับต้องใช้อุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยคือบางคนเขาอยากได้ข้อมูลก่อนเพื่อไปตัดสินใจเนาะ
อืม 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 อ๋อ
ครับผม
นะครับ ก็อย่างที่คุณก๊อตได้บอกไปนะครับ ว่าเรื่องของการ train ออนไลน์หรือว่าออกกำลังกายผ่านรูปแบบออนไลน์นี่แหละ ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่เป็นทางเลือกหลักเลยไหม
คิดว่าถ้าสถานการณ์ตอนเนี้ยเป็นทางเลือกหลักดีกว่าเพราะว่า fitness ยังไม่เปิดเนาะ
อืม <laughs> ใช่
ครับผม
นะครับ ก็การดูแลตนเองแหละนะครับ เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่หลายๆคนจำเป็นที่จะต้องให้ความสำคัญเลย เมื่อกี้มีทิ้งท้ายเรื่องของ อ่า เพจ เพจหรือว่าคลิปต่างๆ สามารถไปติดตามได้ยังไงบ้างครับ เดี๋ยวบอกคุณผู้ชมอีกสักครั้งหนึ่งหน่อย
ก็ ตอนนี้ครับฝากเพจหน่อยละกันนะครับ trainer dot pk ครับก็ลงคอนเทนต์เกี่ยวกับการออกกำลังกายเนี่ยครับก็มีทั้งมีความตลกมีความฮาด้วยอ่าไม่ได้แบบอ่าซีเรียสหรือว่าสาระอย่างเดียวครับผมใส่มุกใส่อะไรไปด้วยครับ
อืม ใส่มุกใส่อะไรไปด้วยนะครับเดี๋ยวจะมี
ใช่
อ่า ช่องทางในการติดตามนะครับ ไว้ที่ด้านล่างนี้เลยละกันเนาะนะครับ
ได้ครับขึ้นข้างล่าง
พิมพ์ข้างล่าง พิมพ์ข้างล่าง แต่ว่าเดี๋ยว อี พี หน้าต้องจองตัวเลยนะนะครับ
<laughs> ได้ครับ
โอ้โห อย่างที่ได้บอกไปนะ วันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญต่างๆนะครับ หรือว่าผู้ที่ดูแลโดยตรงนะครับ เรื่องของสุขภาพนี่แหละมาร่วมพูดคุยกัน ไหนๆคุณก๊อตมาถึงที่ละมาเยือนละนะครับ วันนี้อยากจะให้ฝากถึงคนที่สนใจในการอยากจะออกกำลังกายผ่านรูปแบบออนไลน์
ครับ
ฝากคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยครับ
โอเคก็อ่าอยากจะฝากการ train ออนไลน์นะครับอย่างแรกเลยคืออยากให้เปิดใจกับการ train ออนไลน์ก่อนเพราะว่าอ่าคนหลายๆคนเนาะที่เคย train ในคลับหรือว่าใน fitness มาก่อนนะครับอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยน้ำหนักจะได้ไหมหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆแบบจะได้ไหมครับต้องบอกเลยว่าทุกอย่างเหมือน train ในคลับเลยครับแค่อ่า อยู่ที่เป้าหมายเนาะตอนเนี้ยคือหลักๆเลยอะครับสุขภาพมาอันดับหนึ่งเลยครับผมอยากให้ maintain ในเรื่องของสุขภาพแล้วก็ร่างกายไว้ก่อนนะครับผมส่วนเรื่องของรูปร่างหรือว่าอ่าน้ำหนักเป้าหมายหลักๆเลยจริงๆอะครับก็อาจจะรอ fitness กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับผม
เยี่ยมมากๆนะครับ คุณก๊อตเองก็คิดถึง fitness นะครับ ก็เชื่อว่าคุณผู้ชมเองหรือว่าคนที่รักสุขภาพเองก็คิดถึงเนาะคิดถึงบรรยากาศต่างๆ
ใช่
แล้วก็เร็วๆนี้นะครับ เราคงมีโอกาสได้มาให้บริการคนที่รักสุขภาพ และอย่าลืมนะครับ ช่วงนี้ดูแลสุขภาพของตัวเอง แล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับคือเรื่องราวนะครับที่เราจะมาส่งต่อผ่านช่วงของ We Talk by We Marketplace แต่อย่าลืมว่าเดี๋ยว อี พี หน้านะครับ เราลองมาเจาะเนาะมาเจาะกันว่า
ใช่
ถ้าอยากเทรนออนไลน์ให้ประสบความสำเร็จ หรือว่าเห็นผลลัพธ์ตามเป้าหมายจะเป็นยังไง จองตัวไว้ก่อนนะ
ได้เลยครับ
นะครับ จองตัวไว้ก่อนนะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับเราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันในวันอาทิตย์หน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ